ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้กันไปก็โด
พวกมึงคิดว่าไงวะ พวกเราปล้นกันเลยดีไหม
กูเอาด้วย กูเอาด้วย
กูด้วย ดี
เออ พอปล้นเสร็จ เราไปดำเนินกันเว้ย
ถูก
ดี
กูอยากได้ปืนว่ะ เฮ้ย
ในตอนที่พวกมึงปล้นเนี่ยพวกมึงทำงานกันยังไง
มึงก็แค่เข้าไปในร้านนะเว้ย แล้วมึงก็เอาปืนจ่อกระบาลพวก แค่นี้พวกมันก็กลัวจนขี้แตกแล้ว ไม่ว่าเงิน ทอง
อืม
หรือของมีค่า มันก็ต้องรีบเอามาให้
ถูกต้อง แล้วพอเสร็จนะเว้ย แล้วก็หาที่เงียบๆกบดานกันสักพัก แล้วพอเรื่องเงียบแล้วเว้ย เดี๋ยวก็ไปหาที่ใช้เงินกันเว้ย
เสี่ยงเกินไป
เอ้า เสียงอะไรวะ
นั่ง การปล้นครั้งนี้ ไอ้แดง มึงเป็นคนดูต้นทาง กูไม่อยากเจอตำรวจแต่ครั้งที่ไอ้เปียกปล้น ไอ้เขียว มึงไปเช่ารถไปภูเขาทองหลังจากปล้นเสร็จพวกเราจะไปที่นั่น ส่วนกูไอ้อันไอ้เปียก เข้าปล้น หลังจากที่พวกกูปล้นเสร็จมึงมารอพวกกูที่บ้าน พวกเราสี่คนจะไปที่ภูเขาทองเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นั่นคนเยอะ หลังจากกลับมาแล้ว เรามาแบ่งเงินกัน แต่การปล้นครั้งนี้ กูอยากให้มึงจำไว้ให้ดี เราต้องเงียบ เร็ว และอย่าทำพิรุธ ถ้าพวกมึงทำตามที่กูพูด เราจะได้เงินและไม่มีคนตาย เข้าใจไหม
ขอให้ไอ้เล้ง อย่าได้โง่เขลาเบาปัญญาคิดอ่านแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการไปเชื่อคำลวง ของไอ้พวกวายร้ายด้วยเถอะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาล อย่าให้มันเห็นผิดเป็นชอบ
จับมันไว้
เอ๊ะทำไมวันนี้เฮียไม่เปิดร้านอีกนะ
เออนั่นน่ะดิฉันว่าจะมาซื้อข้าวสารนี่ซื้อไม่ได้เลย
เดี๋ยวสายๆฉันเปิดให้จ้ะ
เอาเถอะจ๊ะ
จ้ะ
จะมองอะไรกูตั้งหนาวะ ใครเป็นคนสอนมึงวะเนี่ย
ยังกับมืออาชีพ
เออ
ใช่ แม่งโคตรง่าย ว้า
มึงก็หวานตลอดกูเตะ
เอาละ เลิกพูดมากได้แล้ว เดี๋ยวแยกย้ายแล้วไปเจอกันที่ร้านมอไซค์
ตามเว้ย
ทางนั้น ไปเว้ย
ใครคะ
ผมเอง
ชาตรี มีอะไรเหรอ
ผมขอเข้าไปก่อนได้ไหม
ได้สิ
คุณนั่งก่อน
มีอะไรเหรอ
นี่เป็นค่าหนังสือ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเดือนนี้
ฉันรับไม่ได้หรอกชาตรีเธอเก็บไว้เถอะ เธอช่วยฉันมาเยอะแล้ว
รับไปเถอะพร ผมสัญญากับคุณแล้ว ว่าจะดูแล และทำความฝันของคุณให้เป็นจริง
แต่ฉัน
อย่าให้ผมต้องผิดสัญญาตัวเองเลย
ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆนะเอาคืนไปเถอะ ขอบใจมากนะชาตรี
คุณไม่ต้องไปสอนหนังสือตอนเย็นแล้วนะ ผมอยากให้คุณตั้งใจเรียน เรียนอย่างเดียวจะได้จบเร็วๆแล้วก็คะแนนดีๆ
ชาตรี เธอทำแบบนี้ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
ถ้าเมื่อไหร่ใจคุณเปิดรับผม คุณจะไม่รู้สึกแบบนี้
ไม่จริงหรอก ยังไง ฉันก็รู้สึกว่า ฉันเอาเปรียบเธอมากเกินไปอยู่ดี
การที่ผู้หญิงได้รับการดูแลปกป้อง ทนุถนอมจากคนที่ตนรัก มันเป็นเรื่องของการเอาเปรียบหรือว่าเป็นความสุข
เธอจะทำอะไรนะชาตรี
อันนี้
ไม่เป็นไรนะฉันใส่เองได้
พร ความสุขของผมเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะค่อยๆใส่
ใจมากนะชาตรี ขอบใจจริงๆ
ผมไปนะ
ชาตรี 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 มันต้องมากมายขนาดนี้ เขาไปเอามาจากที่ไหน
เห็นหน้าพวกมันไหม
พวกมันเอาผ้าปิดหน้าแล้วเห็นแต่ลูกตามันตามันสีสีขาวขาวๆอ่ะเพราะว่าไม่ใช่คนแถวนี้อ่ะ
มันมากี่คน
สามคน สองคนนะมันถือปืนอีกคนมันถือไม้ไอ้คนถือไม้มันเยี่ยมน่าดูเลย
พวกมันไม่ได้มาห้าคนนะสิ
เปล่าว่าเห็นสามคน
แล้วในกลุ่มพวกมันอ่ะมีคนหนึ่งขาวๆตีตีตัวเล็กๆหุ่นบางๆไหม
ใช่ใช่ ใช่อ่ะ
พวกไหนลูกไหม
ฉันไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำอย่างนี้ มันผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่อยู่